กราบขอโอกาสค่ะ ยอมรับหมดเลยค่ะองค์หลวงตาที่หลวงตาชี้แนะมาเพราะว่า ห่วงน้องไม่พอห่วงญาติห่วงเพื่อนด้วยค่ะกลัวเดี๋ยวเขาจะไม่ทันภัยพิบัติ กระวนกระวาย วุ่นวายไปหมดเลย
ก็เห็นอยู่ตาก็เห็นอยู่ว่าแม่ชีจะเสียโอกาส
เจ้าค่ะกราบขอบคุณมากเลยค่ะ
คือตัวเองก็จมทะเลทุกตาย
เจ้าค่ะ
คนอื่นที่เราห่วงเขาก็จมทะเลทุกตายคือมันตายหมดนะ จมลาวา ปะทุตายหมด เพราะตัวเองก็เอาตัวไม่รอด
เจ้าค่ะตัวเองก็ยังว่ายไม่ขึ้นฝั่งเลยแต่จะไปดึงคนนู้นคนนี้ให้ดึงเราให้จมน้ำไปอีกด้วยเนี่ยค่ะเพราะความไม่รู้นี่แหละอวิชชาตัวเดียวเจ้าค่ะ กราบขอบคุณมากเลยเจ้าค่ะ
เราว่าแน่ ถ้าจะอยู่ ให้มันเป็นมรรคเป็นผลนะต้องโทรศัพท์มือถือต้องไม่ใช้นะ
เจ้าค่ะนี่หยุดเลยค่ะ บอกน้องว่าถ้าไม่จำเป็น
เพราะว่าถ้าถ้าใช้น้ำตามหาบัวว่ามันเป็นเทวทัต เออเราบรรลุมรรคมรรคผล หรือได้อริยมรรคหรืออริยผลซะก่อนถึงจะใช้ แต่ยังไม่ได้อริยมรรคผลเราใช้พรรษานี้จะเสียเสียหายทั้งพรรษาแล้วก็เสียหายตลอดชีวิตเสียหายทุกภพในภพชาติด้วย
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่เสียหายเฉพาะ ในพรรษานะเสียหายในชาตินี้และในภพชาติต่อไปด้วยเพราะโอกาสที่หลวงตา จะสอนอีกไม่มีแล้วอย่างเงี้ยสอนละเอียดละเอียดเงี้ยเพราะว่า
เดี๋ยวจะฝากโทรศัพท์แม่ปุ๊กไว้เลยค่ะ
สมถะก็จะไม่ได้วิปัสสนาก็จะไม่ไม่ได้ คือจะไม่รู้แจ้งไม่ใช่ว่าตัวเราไม่ได้เลยนะคือจะไม่รู้แจ้งทั้งสมถะวิปัสสนาทั้งอภิญญาก็ไม่ได้ไม่ไม่รู้แจ้งหมดเลยไม่เป็นจริงไม่รู้จริงเห็นจริงเป็นจริงหมดก็จะเสียหายยับเยินในในภพชาตินี้ในภพชาติ ในอนาคตและในภพชาติต่อไป มันจะเสียหายใหญ่ใหญ่หลวง
กราบขอบคุณเจ้าค่ะหลวงตา
อุตส่าห์เรียนมาตั้งแปดปีทำบัณฑิตว่าจะ เรียนรูปจิตเจตสิกนิพพานเรียนจะจบหมดแล้วมันจะเสียหายน่าเสียดาย มันจะกลายเป็นว่าเรียนมาก็ทิ้งเปล่า มันได้ประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ท่านด้วย บัวหงคนนี้ห่วงคนนั้น ประโยชน์ตนก็ไม่ได้ประโยชน์ท่านก็ไม่ได้สุดท้ายเสียหายกันหมด
คือในลักษณะนี้เวลาที่ฟังธรรมจิตอยู่กับการฟังธรรมแล้วถ้าเวลาปัจจุบันก็อยู่กับอารมณ์ปัจจุบันอย่างแม่แม่ชีดูไอ้อาการของรูปเดินรูปยืนรูปนั่งรูปนอนก็กลับไปดูอารมณ์นั้นเหมือนเดิมหรือเปล่าคะองค์หลวงตา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเราว่า ในปัจจุบันขณะนี้เรากัดติดจดจ่ออะไรที่เราเราเรามองเห็นช่องทางแสงสว่างว่า อันนี้เราจะนิพพานได้ก็เพราะตรงนี้ธรรมะตรงนี้เราก็กัดติดจดจ่อตรงนี้ก็ทั้งวันทั้งคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวันต่อเนื่องไม่ต้องย้ายไปย้ายมา
อ๋อ
ไม่ต้องไปย้ายอย่างนู้นย้ายอย่างนี้มันก็จะเสียหายเลยเทะคือไม่ว่าจะนั่งสมาธิเดินจงกรมยืนเดินนั่งนอนเข้าน้ำห้องส้วมดื่มกินเดินทางไปไหนถ้าในปัจจุบันขณะนั้นน่ะ
เจ้าค่ะ
ทำอันใดมันลงแก่ใจอ่ะ ที่มันจะเรามองเห็น ช่องทางมองเห็นเส้นสว่างที่จะบรรลุนิพพานได้ก็เพราะเหตุเนี้ยเหตุนี้เลยที่จะบรรลุนิพพานได้ ในปัจจุบัน ก็ กัดติดจดจ่อตรงนี้เลยกัดติดจดจ่อไม่ไม่ว่างเว้นเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งวันทั้งคืนเนี่ยคือไม่ไปเรื่องอื่นเลยไม่ไปเอาอย่างอื่นไม่เอาไปเอากรรมฐานอย่างอื่นปนไปปนมาสลับไปสลับมาเลย
แล้วอย่างนี้ค่ะองค์หลวงตาที่หลวงตาให้ชีดูไอ้ไอ้พวกอสุภะทีนี้ชีไปเห็นพวกโครงกระดูกค่ะ รู้สึกว่าโครงกระดูกมันถูกกับจริตเวลาที่ชี แบบเดินยืนนั่งนอนมันจะเห็นอาการของตัวเองเป็นโครงกระดูกเดินยืนนั่งนอนเงี้ย แล้วจิตมันก็สงบเงี้ยเราก็อยู่กับอารมณ์นี้เลยใช่ไหมคะ ที่เป็นโครงกระดูกเดินยืนนั่งนอนอยู่เนี่ยค่ะ
เออถ้าเราเนี่ยพิจารณา โครงกระดูกเห็นอสุภกรรมฐานความตายหน้าเปื่อยผุพังแล้วทำให้จิตมันปลงปล่อยวางปลงปล่อยวางไม่ใช่ว่าสงบแล้วไปอยู่กับความสงบนะ
ค่ะ
คือจิตมันรู้สึกปลงปล่อยวางว่า สังขารเนี่ย
มันไม่เที่ยงใช่
ไม่เที่ยงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้สังขารไม่เที่ยงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เราก็กัดติดจดจ่อตรงนี้คือทำวันเนี้ยที่เราปลงปล่อยวางเนี่ยมันจะทำให้เรานิพพานอะไรก็ตามที่มันทำให้เราปลงปล่อยวางเรารู้แจ้งมันจะทำให้นิพพานกัดกัดติดจดจ่อตรงนั้นเลย
เจ้าค่ะแล้วในขณะที่เราดูโครงกระดูกอยู่เนี่ยมันตัวเห็นไอ้มันเห็นตัวสังขารกับวิสังขารอยู่ด้วยอย่างเงี้ยแล้วเราเราเราก็รู้ตามความเป็นจริงว่าตอนนี้เป็นเป็นสังขารวิสังขารที่อารมณ์ปรากฏเฉพาะหน้าอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไม่หลุดไปอ่ะก็ไม่หลุดจากการพิจารณาความตายพิจารณาโครงกระดูกพิจารณาร่างกาย ที่มันให้สลายไปเน่าเปื่อยผุพังสลายกลับคืนสู่ธรรมชาติดินน้ำลมไฟไม่เหลือตัวเหลือตนในระหว่างนั้นนะมีจะมีสังขารเข้าแทรกตลอดเวลา
ทีนี้เราก็กลับมาโครงกระดูก
ก็ไม่ไม่หลุดออกจากได้เลย ไม่หลุดออกจากกรรมฐานที่พิจารณาความตายเลยสุภกรรมฐานจะไปไปยุ่งวุ่นวายกับสังขารเลยไม่หลุดออกไปแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว
เจ้าค่ะคือพอมันเห็นสังขารกับวิสังขารแล้วก็กลับมาโครงกระดูกอยู่ไม่ต้องไปสนใจกับสังขารที่มันปรุงแต่งคือ
ใช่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 
คือเห็นเขาเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปเฉพาะหน้าที่ชีเห็นคือมาฝึกกระดูกมันเห็นอย่างนี้ชัดเจนขึ้นค่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็ยังก็พิจารณากระดูกร่างกายก็ไม่ใช่ว่าติดแค่โครงกระดูกนะผุ มันผุพังสลายไปเห็นเลือดในกระดูกเยื่อในกระดูกไขมันในกระดูกผ่าออกผ่าออกผ่าออกไฟเผาให้มันผุพังสลายไป
เอ่อ ใช่ค่ะ พิจารณากระดูกเป็นท่อนๆค่ะที่ฝ่าเท้ามีนิ้วกี่นิ้วมีท่อนกี่ท่อนพิจารณาตามเป็นท่อนๆขึ้นมาจนถึงศีรษะเจ้าค่ะแล้วก็พิจารณาเห็นว่ามีหนังหุ้มอยู่แล้วก็ถลกหนังออกไปมีเนื้อมีเลือดฉาบทาเป็นของปฏิกูลมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟประชุมอยู่แล้วก็พิจารณาต่อไปว่าต่อไปมันก็เน่าเหม็นมีหนอนชัยชรค่ะเสร็จแล้วก็พิจารณาต่อไปว่ามันเป็นกระดูกที่สลายผุพังไปเป็นพื้นดินไปค่ะนั่นแหละค่ะพิจารณาแบบนั้นไปแล้วก็มีไฟจุดเผาแต่มันยังไม่เห็นเปลวไฟค่ะใช้จิตนึกเอาอยู่ค่ะองค์หลวงตา เจ้าค่ะ
เออก็พิจารณาก็ได้มันต่อเนื่องถ้าเรา พิจารณานั้นแล้วมันรู้สึกปลงไปวางเห็นแต่จะทำความจริงแจ้งชัดดีแล้วปลงไปวางปลงไปวางก็
เจ้าค่ะ
พิจารณามันต่อเนื่องไม่ขาดสายทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
ค่ะพอพิจารณาเห็นเป็นโครงกระดูกแล้วมันมีน้ำตาสะอื้นเจ้าค่ะมันสลดสังเวชที่ตัวเรามันเป็นโครงกระดูกมายึดติดอยู่เช่นนี้มันก็มีน้ำตาออกมาเจ้าค่ะ กราบขอบคุณหลวงตาเจ้าค่ะ
นมัสการหลวงตาครับหลวงตาครับเอ่อที่หลวงตาบอกว่าให้กติจดจ่อมรณานุสติ ถ้าเราฝึกเองเราสังเกตยังไงครับว่ากติจดจ่อกับการที่เรา จะไปติดเพ่งอะครับ
มันจะต้องเห็นไอ้ถ้าเพ่งอ่ะมันจะเป็นภาพนิ่ง ถ้ามันมันสลายผุพังอ่ะเป็นเหมือนวิดีโอเป็นเหมือนของจริงอ่ะ สลายผุพังอ่ะมันจะไม่เพ่ง แต่มันสลายกลับคือไปสู่ธรรมชาติดินน้ำลมไฟไม่เหลือตัวและตนไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้
แต่แต่ว่าผมเพิ่งมาเริ่มฝึกถ้าเราฝึกช่วงแรก หลวงตาบอกเป็นอุคคนิมิตให้ให้เป็นภาพภาพภาพนิ่งภาพเดียวก็ได้เหมือนกันไหมครับหรือว่าควร
ไม่ได้ไม่ได้มันจะไปมันจะมันจะติดเพ่งแล้วแก้ไม่ได้แล้วก็จะจับอารมณ์ มันจะไปจับอารมณ์ว่างโล่งโปร่งเบาสบาย
ครับ ก็ควรจะสมมติเราจะละ
ต้องให้ภาพมันไม่ให้ภาพมันเคลื่อนที่น้อมให้มันเคลื่อนที่ถ้าเห็นเป็นโคกระดูกเห็นอะไรชัดก็ไฟเผา น้อมช่วยมันให้มันสลายกลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟอย่าเพ่งให้มันเป็นเป็นภาพนิ่ง
ครับขอบคุณครับ
กราบนมัสการหลวงตาครับ ก็ สิ่งที่ในใจที่อยากจะถามจริงก็คืออย่างที่หลวงตาบอกว่าก็ต้องทำความเพียรแล้วก็เรายังอ่อนมากนะครับก็อยากจะขอความเมตตาหลวงตาแนะนำในการ วิธีการในการทำให้สามารถปฏิบัติได้ดีขึ้นนะครับหลวงตา
มันเอนิสัยเป็นคนเป็นนันทิคือความเพลิน เพลินใจ เออ เป็นคนเพลินเพลิน สนุกรักสนุก ตอนนี้มัน คือกรรมฐานอะไรที่มันทำให้ใจสงบอ่ะ มันต้องเลือกกรรมฐานนั้นซะก่อนให้ใจมันสงบ เราเคยฝึกไหม เคยฝึกแล้วก็ใจสงบไหมกับกรรมฐานอะไร
ก็เคยฝึกมาบ้างก็ ที่รู้สึกตัวว่าถ้าจะทำให้สงบจริงก็ต้องมีแบบพุทโธอยู่ข้างในครับ
พุทโธอย่างเดียวไม่ต้องไม่ได้ผูกกับลมหายใจเข้าออกใช่ไหม
ครับ ก็พุทโธกับลมหายใจก็ผสมผสมที่ผ่านมาจะผสมผสมกันครับ
ก็ก็ได้ก็ได้ถ้ามันทำให้ทำให้ใจสงบนะ
ครับ
ไม่จะไปกดข่มให้สงบนะ หมายถึงว่า มันสงบเพราะว่าสติสัมปชัญญะความความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยมันมีความต่อเนื่องอยู่กับ สติแปลว่าระลึกได้สัมปชัญญะได้ความรู้สึกตัว ระลึกถึงกรรมฐานได้ไอ้ต่อเนื่องกรรมฐานก็คือพุทโธพุทโธพุทโธกบริกรรมพุทโธหรือว่า หรือว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ถ้ามันทำให้ใจสงบแล้วก็กรรมฐานนั้นนะมันต่อเนื่อง ฝึกให้มันต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน ทำอะไรไม่ว่าจะทำกิจการงานใดก็ให้กรรมอย่าทิ้งกรรมฐาน อย่าทิ้งก็หมายถึงว่าสติอ่ะอย่าทิ้งสติสติระลึกถึงกรรมฐานได้ สติระลึกได้ถึงกรรมฐานที่เอาอะไรเป็นกรรมฐาน
ขอบคุณครับ
กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ โยมพยายามอยู่กับสติให้มากขึ้นนะเจ้าค่ะก็ ระยะหลังพอ ปลด โล่งเบาภาระ ค่ะที่บ้านของแม่อะไรเงี้ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วโยมก็พอมีเวลาก็พยายามอยู่กับสติให้มาก กรรมฐานที่ ระลึกถึงเสมอเนี่ยก็จะเป็น เป็นพุทโธนะเจ้าค่ะ แล้วบางครั้งโยมก็อยู่กับลมหายใจ แต่ถ้าจิตฟุ้งซ่านโยมจำที่หลวงตาสอนได้ว่าก็ให้พุทโธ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 เร็วๆเพื่อไม่ให้จิตส่งออกนอกนะคะจิตที่ส่งออกนอก ส่วนใหญ่ ในช่วงที่ทำสมาธิ จะเป็นการแก้ปัญหาของโครงการต่างๆออกมาได้ ใส อยากถามอะไรพระพุทธเจ้าองค์ขาวตอบหมดเลยว่า ควรจะทำอะไรต่อไป โยมพยายามอยู่กับ กายคตาสติเจ้าค่ะแต่ยังไปไม่ได้ไกล จะติดอยู่ที่ ที่โครงกระดูกนะเจ้าค่ะแล้วยังเป็น ร่างของโครงกระดูกเช่นเวลาเดินไปเรามองเห็นว่า โครงกระดูกมันเดินได้แต่ว่า ยังไม่ไปถึง อวัยวะต่างๆเจ้าค่ะ ได้ฟังคลิปอันหนึ่งของกายคตาสติที่เกี่ยวกับโครงกระดูกแล้วก็ตับไตไส้พุงนะคะก็ น้อมใจลงไปได้บ้างได้เห็นอวัยวะต่างๆแต่มันไม่ ยังไม่ถึงขั้นที่มันจะ แหลกเป็นผุยผงหรือดับไป คำถามของโยมคือ บางครั้งโยมอยู่กับพุทโธ บางครั้งอยู่ได้ด้วยลมหายใจเช่นเวลาที่นั่งอธิษฐานจิตดูลมหายใจโยมก็ต่อด้วยลมหายใจ ไปพักหนึ่งเป็นสี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยพอได้เจ้าค่ะแต่ว่าช่วงที่เดินก็เดินเร็วเพื่อที่จะเอ่อ ออกกำลังกายด้วยนะเจ้าค่ะขณะเดียวกันก็มองเห็นโครงกระดูก จึงไม่เข้าใจว่า กัดติดจดจ่อและต่อเนื่องเนี่ยหากว่าเราดูสามอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้สับสนหรือไม่เจ้าค่ะหลวงตา
คือมันต้องสังเกตว่ากรรมฐานใดมันทำให้ เรา ไม่ฟุ้งซ่านถ้าเราเลือกกรรมฐานนั้นแล้ว ในปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะเนี่ยเราใช้กรรมฐานนี้ แล้วมันไม่ มันยังฟุ้งซ่าน ใช้กรรมฐานนี้ก็ฟุ้งซ่านใช้กรรมฐานนี้ก็ฟุ้งซ่านแล้วก็ ลองเลือกกรรมฐานใดที่มันทำเราเลือกมาแล้วมันทำให้ไม่ฟุ้งซ่าน ใจมันหดเข้ามาหดจากความฟุ้งซ่านเข้ามา รวมตัวเข้ามา ก็ในปัจจุบันนั้นก็กรรมฐานนั้น เอากรรมฐานนั้นให้แน่วแน่แล้วก็ หมายถึงว่าในปัจจุบันนั้นไม่ว่ายืนเดินนั่งนอนเข้าน้ำส้วมดื่มกินแม้แต่ว่านั่งสมาธิเดินจงกรม นั่งสมาธิใช้ก็ใช้กรรมฐานนั้นลุกขึ้นเดินจงกรมก็ใช้กรรมฐานนั้นกรรมฐานที่ทำให้ใจอ่ะมันสงบในเวลานั้น เนี่ยกรรมฐานใดที่มันทำให้ใจเรา หดตัวเข้ามาคือหดหดจากความฟุ้งซ่านหดตัวจากความฟุ้งซ่านเข้ามาเนี่ย มันทำให้ใจมันมีความสงบ ตั้งมั่นดี ก็เอากรรมฐานนั้น นี่กรรมฐานหนึ่งเนี่ย เราก็ใช้มันทั้งหมดเลยใช้ทั้งวันน่ะใช้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยก็คือยืนเดินนั่งนอนเข้าน้ำอุ้งส้วมดื่มกินก็ใช้กรรมฐานเดียวกัน กับที่เราใช้ตอนนั่งอะไร เพราะว่ากรรมฐานนั้นไหนที่เราเลือกมาแล้วมันทำให้ใจสงบ จากความฟุ้งซ่านมันทำให้ใจสงบมีความตั้งมั่นสงบละเอียดลึกดีแล้วก็เอากรรมฐานนั้น กรรมฐานนั้นก็ต่อเนื่องไปบางทีมันต่อเนื่องไปได้ถึงสัปดาห์หนึ่งบางทีต่อเนื่องไปได้เป็นเดือนทั้งวันทั้งคืนนะ มันก็ต่อเนื่องไปได้เลย คือเพราะว่ามันทำให้ใจสงบ บางคนใช้กรรมฐานเดียวก็ถึงฌานไปเลย เป็นไอ้คณิกาสมาธิคือสงบแวบๆแล้วก็ฟุ้งซ่านก็สงบแล้วก็ต้องแวบๆฟุ้งซ่านนี่ก็คณิกาสมาธิ ถ้า ใช้กรรมฐานนั้นเลือกถูกจริตนิสัย มันก็จะไอ้สติอะสติสัมปชัญญะก็จะ อยู่กับ ไอ้กรรมฐานนั้นนั้นน่ะระลึกถึงกรรมฐานนั้นได้ไม่ขาดวรรคขาดตอน เหตุที่สติสัมปชัญญะสติไประลึกได้สัมปชัญญะได้ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในทุกขณะเนี่ยอยู่กับกรรมฐานที่เครื่องล่อที่ถูกกับจริตนิสัยอ่ะ มันก็จะทำผลมันจะทำให้จิตใจมีความสงบระงับ ระงบระงับต่อเนื่อง เราก็ใช้กรรมฐานเดียวนั่นแหละทั้งวันทั้งคืน เนี่ย ตอนนี้ผู้ที่ปฏิบัติผิดส่วนใหญ่อ่ะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็คือพอสงบแล้วก็ทิ้งกรรมฐาน แล้วไปจับความสงบจับนิ่ง หรือ ค่อยๆมีกรรมฐานอยู่แต่แท้จริงอ่ะใจไม่ได้ใส่ใจกรรมฐานเลยไปใส่ใจความสงบไปจับอารมณ์นิ่ง จับความรู้สึกนิ่งโดยทิ้งกรรมฐาน คือกรรมฐานมีอยู่เหมือนกันนะกับพุทโธพุทโธไปแต่ไม่ได้ใส่ใจพุทโธแล้วไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าสติอะสติสัมปชัญญะมันอยู่กับพุทโธแต่ไปใส่ใจยึดถืออารมณ์นิ่ง แล้วก็ไปจับตรงนิ่งอันนี้ผิดนะ ผิดผิดต้องให้กรรมฐานนะมันเด่นชัดคือสติสัมปชัญญะสติไประลึกกรรมฐานได้ด้วย สัมปชัญญะด้วยความรู้สึกตัวต่อเนื่องเด่นชัดต่อเนื่องเมื่อเหตุเนี่ย สติสัมปชัญญะอยู่กับกรรมฐานต่อเนื่องผลมันเลยทำให้ใจสงบ สงบจากความฟุ้งซ่าน มันก็เหตุมันก็จะส่งผลมาเรื่อยๆเหตุก็จะส่งผลต่อเมื่อมาคือเพราะเหตุก็เพราะว่าสติแปลระลึกได้สัมปชัญญะด้วยความรู้สึกตัวในกรรมฐานน่ะมันก็ถ้าต่อเนื่องจริงๆต่อเนื่องจริงๆต่อเนื่องไม่ขาดสายเนี่ยใจมันก็จะผลมันจะทำให้มีความสงบระงับละเอียดไปเรื่อยๆ แต่ถ้าทิ้งเหตุแล้วไปจับผล คือกรรมฐานเนี่ย ไม่สนใจและทิ้งเลยไม่สนใจแต่ไปจับนิ่ง ผลที่ตามมาคือสะกดจิต เอาตัวเองอ่ะเข้าไปจมแช่อยู่ในอารมณ์นิ่งเฉยแล้วรังสีมันก็ค่อยเปลี่ยนจากสีขาวสว่าง เป็นประกายเงินยวงเนี่ย ค่อยๆดำหมองคล้ำเศร้าหมองลงไป มากขึ้นมากขึ้นจนเป็นดำเลย เนี่ยความไม่รู้ตรงเนี้ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผู้ปฏิบัติผิด เพราะฉะนั้นถ้าเลือกกรรมฐานใดอ่ะ มันถูกกับจริตนิสัยอ่ะก็กรรมฐานนั้นให้มันต่อเนื่องไม่ขาดสาย แล้วก็ มัน บางคนก็ได้ถึงไอ้คณิกะสมาธิและอุปจารสมาธิคือต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยมันไม่ไม่หายไปเลย แล้วก็บางทีก็รวมรวมไปเป็นอัปปนาสมาธิไปเป็นฌานเลย แต่ถ้าบางทีเนี่ยมันใช้กรรมฐานนั้นไม่กี่วันใช้ได้สามสี่วัน มันก็ไม่ถูกใจกับกรรมฐานนั่นเอง แต่ไม่ใช่เราเปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยนะเปลี่ยนแบบคนละเรื่องไปเลยนะเช่นว่า ไอ้เราพุทโธพุทโธหรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอย่างเนี้ยมันก็ยังไม่ถือว่าเปลี่ยน อ่าก็ไม่ถือว่าเปลี่ยนเดินเดินก็ลุกก็เดินก็หายใจเข้าพุทหายใจโธนั่งยืนเดินนั่งนอนเข้าห้องน้ำห้องส้วมดื่มกินเดินทางไปไหนมาไหนหายใจเข้าพุทหายใจโธอย่างนี้ก็เรียกว่ากรรมฐานให้เปลี่ยนเพราะว่าพุทโธพุทโธหรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธมันก็เหมือนกัน แต่ที่เปลี่ยนไปเลยหมายถึงว่า ไอ้ระหว่างนั่งเนี่ยพิจารณาความตายชัดเจนดี พิจารณาร่างกายถอด เอาเป็นชัดเจนชัดเจนแล้วปลงปล่อยวางดีปลงปล่อยวางดีปลงปล่อยวางดี แต่พอลุกออกมาก็ คือทิ้งหมดเลยก็มี ลุกออกจากนั่งสมาธิก็ทิ้งหมดเลยก็มีอันนี้เสียหายยับเยินเลย หรือไม่งั้นพอลุกออกเดินจงกรมก็เปลี่ยนกรรมฐาน ไปรู้เท้ากระทบพื้นหนอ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 ย่างหนอยกหนอ เหยียบหนอย่างหนอยกหนอเหยียบเหนียวก็ไปคนละเรื่องเลยอย่างเนี้ยอย่างนี้เสียหายยับเยินนะ คือจิตมันจะไม่ ไม่ ไม่คุ้นชินกับกรรมฐานนั้นเปลี่ยนกรรมฐานไปเปลี่ยนกรรมฐานมาจิตไม่คุ้นชินแล้วจิตก็จะสงบไม่ได้ เนี่ยอันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นปัญหามาก เข้าใจไหม แต่ถ้าสมมติว่า เราพิจารณา กรรมฐานอาการสามสองอะไรรถเสียเหมือนกับแยกผมขนเล็บฟันหนังนี่กระดูกตับไตเส้นเลือดไส้ใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจเหมือนอะไรรถเสียงกงอ่ะพอพอแยกแล้วเนี่ยวันนี้มันอาจจะเห็นกระดูกชัด แต่พอแยกแยกไปมันเห็นไส้ไหลอย่างลูกตาเนี่ยพอมาแยกกระดูกพอจะเห็นกระดูกชัดเอาเห็นไส้ไหลว่าไปกองขดๆก็เอาไส้เลย เอาไส้เพราะว่าในขณะปัจจุบันนั้นไม่เห็นอะไรมันเป็นภาพอุกานิมิตปฏิภาณนี้ติดตาติดใจขึ้นมา ก็เปลี่ยนจากกรรมฐานที่เราอะ พยายามที่จะ เอาขึ้นมาเป็นกรรมฐานยกขึ้นมาเป็นกรรมฐาน เอามาเป็นอุคคหนิมิตคือยกยกขึ้นมายกกรรมฐานอะไรขึ้นมาแต่พอยกขึ้นมาแล้วมันไม่ชอบจิตมันไม่ชอบมันไปชอบ ยกกระดูกขึ้นมาแต่จิตมันไปชอบไส้ไหล ก็ยกก็เอาไส้นั้นเลยเออจิตมันชอบอันนั้นก็ให้ให้จิตมันเป็นไอ้วิตกวิจารเขาคอเคลียอยู่กับไอ้ ไอ้ไส้ไหลนั่นนะให้มันเน่าไปไส้เน่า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 ไปอย่างเงี้ย ผุพังสลายไปคือถ้าพิจารณากายเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนอวัยวะให้เปลี่ยนอยู่ในร่างกายเรานี่เนี่ยแต่เปลี่ยนอวัยวะอื่นได้ ถ้าพิจารณาความตายอยู่เนี่ยเราเปลี่ยนได้ถ้าถ้ามันซ้ำตายซ้ำในแง่เดียวอ่ะจิตมันเริ่มไม่หดตัวจิตมันเริ่มไม่สงบเนี่ยเราก็เปลี่ยนแง่ความตายอย่ากระโดดกรรมฐานข้ามกระโดดไปเลยคือเปลี่ยนความตายไปแง่มุมนี้โดนรถชนตายบ้างไอ้เป็นโรคตายบ้างอะไรเป็นอะไรตายบ้างขอให้มันตายเน่าตายในลักษณะต่างๆถ้าเป็นความตายก็ตายเปลี่ยนเปลี่ยนความตายได้ในลักษณะต่างๆแต่ไม่ใช่กระโดดไปพอความตายอยู่แล้วก็มาพุทโธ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  อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย พอแต่ถ้าเราพิจารณาความตายอยู่แล้วมันฟุ้งซ่าน คือเปลี่ยนแง่มุมใดแล้วความพิจารณาความตายมันก็ไม่สงบอย่างเงี้ยพุทโธได้เพราะว่ามันพิจารณาในแง่เดิมมันไม่สงบแล้ว มันก็เปลี่ยนได้เอาพิจารณาความตายกี่ความตายก็ไม่สงบอย่างเงี้ยถ้าถ้าพุทโธสงบเราก็เปลี่ยนเป็น พุทโธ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 สงบก็เปลี่ยนเอาเป็นพุทโธเลยเนี่ยมันต้องฉลาดเนี่ยการปฏิบัติเนี่ยมันจะทื่อๆไม่ได้เพราะว่ากิเลสมันฉลาดกว่าเรามากเพราะฉะนั้นเนี่ยสติปัญญาต้องฉลาดกว่ากิเลสไม่ใช่ทื่อๆไปเงี้ยก็ไม่ได้กินนะอย่างเงี้ย
กราบนมัสการค่ะหลวงตาก็จะขอโอกาสค่ะหลวงตาเมื่อวานนี้ที่หลวงตาบอกว่าเอ่อสิ่งที่เอิร์ธไม่ไม่เห็นเลยคือสิ่งที่ยึดว่าเป็นตัวเองจริงๆแล้วไปคัดแยกอาการคัดแยกอารมณ์ว่าอันนี้สังขารอันนี้กิเลสอะค่ะหลวงตาก็เอ่อพอเมื่อวานนี้ก็ลองสังเกตดูมันก็เลยเห็นว่ามันมีตัวเข้าไปซ้อนซ้อนซ้อนตลอดเลยแต่ว่าพอเมื่อคืนที่เดินจงกรมอยู่ในศาลาค่ะหลวงตามันตอนนั้นมันไม่ได้คิดจะจะสังเกตอะไรเลยค่ะหลวงตาแต่มันก็มีไอตัวที่อยู่ๆมันก็เหมือนเหมือนผุดขึ้นมา จะสังเกตอะค่ะหลวงตาก็เลยเห็นเห็นว่าอ๋อเออไอไอตัวนี้เองที่มัน มันมันเป็นเราจริงๆเลยที่ปฏิบัติธรรมอะค่ะหลวงตาก็เลยขอโอกาสหลวงตาชี้แนะค่ะ
ก็ถ้าเราเห็นในนี้ชัดเราก็ให้ต่อเนื่องไม่ขาดสาย
ค่ะ
ถ้าเราชัดในเรื่อง สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งเกิดดับย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับเกิดที่ใจดับที่ใจใจเป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับก็เห็นก็เห็นใจรู้จักใจ
ค่ะ
คือเห็นที่เกิดที่ดับของสังขารเนี่ยเห็นที่เกิดที่ดับของความคิดและอารมณ์ มันเกิดที่ไหนล่ะก็สังเกตมันว่ามันเกิดที่ไหนความคิดและอารมณ์น่ะมันไม่ได้เกิดที่ท้องฟ้าหรือเกิดใต้ดินหรอก มันก็ต้องเกิดที่ใจดับที่ใจ ก็สังเกตเห็นให้เห็นที่เกิดที่ดับของความคิดอารมณ์ว่าในทุกขณะเนี่ย มันเกิดที่ไหนอ่ะ เราไม่ใช่ว่าไปไล่ความคิดนะไม่ใช่ไปไล่ไล่ตามอาการของความคิด แต่เห็นที่เกิดที่ดับของความคิดอารมณ์ว่ามันเกิดที่ไหนดับที่ไหน มันก็เกิดที่ใจดับมันก็เกิดที่ใจดับที่ใจเนี่ยมันจะได้รู้จักว่าใจเป็นยังไงอ่ะไม่ใช่ว่าเราแค่เข้าใจว่าใจเป็นยังไง
อืม
แต่จะได้รู้จักใจว่าใจเป็นยังไงคือให้ให้ใจมันก็คือที่เกิดที่ดับของสังขารนะที่เกิดที่ดับของความคิดอารมณ์ ว่ามันเกิดที่ไหนอ่ะมันดับที่ไหนเกิดที่ไหนดับที่ไหนมันไม่ได้เกิดที่ท้องฟ้าเกิดที่ใต้ดินหรอกเวลากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่ะมันเอามาคิดตึกตองปรุงแต่งที่ไหนอ่ะ เนี่ย ความคิดเนี่ยกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วมันมีเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยวิญญาณเนี่ยไปรับรู้ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วมีเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยเรียกว่าเจตสิกเนี่ยมันมาเอามาคิดตึกตองปรุงแต่งที่ไหนตามที่ถูกใจไม่ถูกใจหรือเป็นกลางๆอ่ะมันจำได้ไหมรู้สังขารก็คิดปรุงปรุงคิดเนี่ยมันมาคิดปรุงที่ไหนอ่ะคิดปรุงที่ไหน บอกมันก็มาคิดปรุงที่ใจนี่แน่ มาคิดปรุงที่ใจ มันจะได้เห็นว่าใจเป็นยังไงอ่ะมันได้แต่รู้กันรู้กันแต่เพียงว่าใจใจเป็นความเป็นนู่นอย่างนู่นอย่างนี้ใจเป็นความไม่มีใจไม่มีรูปร่างไม่มีตัวตนไม่มีอะไรแต่ไม่เคยเห็นจริงๆจากใจ ว่าใจเป็นยังไงก็เนี่ยก็สังเกตด้วยใจเห็นด้วยใจเนี่ยว่าเออสังเกตด้วยใจว่า ไอ้จิตสังขารปรุงแต่งเนี่ยทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ยมันเกิดที่ไหนดับที่ไหนอ่ะ มันเกิดที่ไหนเห็นที่เกิดที่ดับก็มัน เนี่ยมันก็ต้องเกิดที่ใจดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจไม่เกิดที่อื่นไม่ได้หรอกมันก็เกิดที่ใจดับที่ใจนี่แหละ เนี่ยกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจพอตาเห็นรูปแล้วมันมาคิดปรุงแต่งที่ไหนหูกระทบเสียงแล้วมันมาคิดตึกตองปรุงแต่งที่ไหน ไอ้จมูกกระทบกลิ่นแล้วมาคิดตึกตองปรุงแต่งที่ไหนลิ้นรู้รสแล้วมาคิดตึกตองปรุงแต่งที่ไหนกายสัมผัสแล้วมาคิดตึกตองปรุงแต่งที่ไหนรู้อาการทางใจแล้วมันเอามาคิดตึกตองปรุงแต่งต่อที่ไหนมันก็ต้องทุกประตูเนี่ยมันก็ต้องมาคิดตึกตองปรุงแต่งเจตสิกอะวิญญาณขันธ์ร่วมกับเจตสิกอะมันจะมาคิดตึกตองปรุงแต่งที่ใจดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจมันจะได้รู้จักใจจริงๆ ไม่ใช่แค่แค่ความคิดแค่ความเข้าใจจากการอ่านจากการฟังแต่มันเห็นจริงๆว่าใจอ่ะมันว่างเปล่าเหมือนท้องฟ้ามันว่างเปล่าไปหมดเลยมันไม่มีอะไรเลยมันเหมือนดักอวกาศ เหมือนกับ ไอ้ความว่างของจักรวาล ว่างเปล่าของจักรวาลของธรรมชาติ เมื่อเห็นความจริงจริงๆว่าใจมันว่างเปล่าว่างเปล่าจริงๆมันก็มันก็ใจมันก็ไม่มีตัวจิตตัวใจไปยึดถืออะไรอีกเลย มันก็ไม่มีผู้ทุกข์ เข้าใจไหม
เข้าใจเลยค่ะหลวงตา ก็อย่างที่ตอนเช้าที่หลวงตาบอกว่าถ้าเห็นช่องไหนให้กัดกัดติดจดจ่อตรงนั้นมันก็ชัดเจนมากค่ะหลวงตาว่ามันก็เลยไม่เหมือนไปมั่วๆไปหาหนทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา ก็เลยว่าตรงให้เฝ้าสังเกตตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าเราเนี่ยเห็นตรงเนี้ย เห็นใจอ่ะเห็นที่เกิดที่ดับของของความคิดอารมณ์ว่าเกิดที่ไหนอ่ะเราเห็นว่ามันเกิดที่ใจดับที่ใจเราก็เห็นใจมันชัดๆผู้ใดพบใจผู้นั้นพบธรรมผู้ใดถึงใจผู้นั้นถึงพระนิพพานไม่ไปกรรมฐานเรื่องอื่นอีกเลย ทั้งวันทั้งคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงเดินยืนนั่งนอนตอนนี้ต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยไม่ไม่ไปเสียเวลากับอย่างอื่นเลย
กราบขอบพระคุณค่ะ